มาลวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดเลขลับวงในนะคะงวดวันที่16มีนาคม2565เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขลับวงในงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดเลขลับอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะหวยมีไม่เยอะค่ะตัวแรกค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะ เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลข2ตัวนะคะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อค่ะตัวต่อไปเลยนะคะเลขลับวงในค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะเน้นๆเ,นเลยนะคะกับงวดวันที่16มีนาคม2565นะคะ ในเลข2ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับเลขเด็ดเลขลับมงในนวดนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะเป็นสตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ